สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสำหรับวันนี้ก็จะเอา สูตรคำนวณมาให้ อีกสักหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกัน อันนี้เป็นวิ่งล่างนะวิ่งหลักหน่วยล่าง1ตัวใหม่ คละกับสูตรเก่าเป็นแต่ละแผนกไป คือจะเอาแผนกล่างมาให้แบบว่าคุณดูเวลาดูคลิปวิดีโอจะได้ไม่สับสน โดยตัวเลขที่อยู่บนข้างบนเนี่ยที่ปรากฏอยู่บนของแต่ละหลักคือจำนวนครั้งที่ใช้นะ อย่างนี้ก็คือหลักร้อยคูณ7บวกหลัก10บนคูณ5บวกหลัก10ล่างคูณ4บวกหลักหน่วยล่างคูณ4บวก8คงที่ เรามาเริ่มพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก504และ31 57 35 35ดิฉันพักไว้บวกกับ0คูณ5ได้0บวกหลัก10ล่างคูณ4 3 4 12บวกกับ4 1 4นะคะแล้วก็บวก8คงที่ด้วย5บวก2ได้7 7บวก4เป็น11 11บวก8เป็น19เราจึงใส่9ดังนี้ ทีนี้งวดถัดมาออกอะไร503และ89เลข9มาที่หลักหน่วยล่างของงวดต่อมาต่อไป57 35ดิฉันก็พักไว้บวก0คูณ5ได้0บวก48 32บวก49 36นะ เอาแค่หลักหน่วยรวมกัน5บวก2ได้7 7บวก6เป็น13 13บวก8ได้21นะ21ก็ใส่เลข1นะคะปรากฏว่าออก336และ211 1มาที่หลักหน่วยล่าง การคำนวณนี่อาจจะไวนะคะเพราะว่าเป็นสูตรแบบไม่ได้ยาวนะคะเป็นสูตรแบบสั้นๆแล้วก็คำนวณแบบง่ายๆดังนั้นเวลาดูเราชมก็มีวิจารณญาณด้วยการคำนวณผลลัพธ์ของทุกๆสูตร ที่เราแสดงผลว่าในอดีตเขามานะคะอนาคตเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาจะเดินต่อหรือไม่คุณต้องฟังเสียงดิฉันด้วยนะ แล้ว เวลาฟังแล้วกรุณาทำความเข้าใจว่าสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางไม่ได้บอกว่าจะมาดังนั้นสติและวิจารณญาณของคุณต้องมีนะคะ หลักร้อยคูณ7 3 7 21บวกกับ3 5 15บวกกับ4 2 8นะบวกกับ4 1 4ดังนั้น1บวก5ได้6 6บวก8เป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก8ได้26เวลาบวกแล้วอย่าลืมกลับมาบวกที่เลข8คงที่ด้านบนด้วยออก0 4 1และ4 6 6มาที่หลักหน่วยล่าง ต่อมา0คูณ7ได้0บวกกับ4 5 20บวกกับ4 4 16บวกกับ4 6 24หลักหน่วยอันไหนเป็น0เราก็ไม่เอาเราก็มา6บวก4ได้10 10บวก8เท่ากับ18เราจึงใส่8ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยอันเนี้ยออก8 6 7และ2 8 8มาที่หลักหน่วยล่าง แต่อันนี้เป็นหลักหน่วยล่างใหม่นะเพราะว่าหลักหน่วยล่างเก่าเราคำนวณได้เลข5ใช่ไหมหลัก10วิ่งล่างเราคำนวณได้เลข8ใช่ไหมงวดที่แล้วหลัก10ล่างเราคำนวณได้เลข2หลักหน่วยล่างเราคำนวณได้เลข5นะ เอ๊ะคุณเอาอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็จะมีหลัก ละ3ตัวนะคะ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะคะเพราะว่า1ตัวเนี่ยมันก็ โอ้1ใน100นะ ถ้าเป็นหลัก ล่างเนี่ยมันก็จะ1ใน100ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหลักบนมันก็1ในพัน นะคุณผู้ชม ทำทรำทำทอม10 20 30 1ใน100นะ8 5 40 8 5 40 8 7นะคะ8 7 56บวกกับ56 30นะ บวกกับ2 4 8บวกกับ4 8 32นะ อันนี้คือ30นะ6บวก8เป็น14 14บวก2บวก8ได้24นะคะใส่4อันนี้ไม่อาจทราบว่าจะมาหรือไม่ใครจะจดสูตรนะหลักร้อยคูณ7นะคะ บวกหลัก10บน คูณ5บวกหลัก10ล่าง คูณ2บวกหลัก หน่วยล่าง คูณ4นะบวก8คงที่เท่ากับ x